สวัสดีครับมาเล่น ทำ quest กระเป๋ากันนะฮะ ตรงนี้ครับ อีลีน request นะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะเป็นเมืองเวเรียนะ
안녕하세 요, 미아자님.
ผู้หญิงขายของชำคนนี้นะ ร้านขายยา
회복제 사세 요.
นะครับได้ช่องเป้มานะครับ
회복제가 있어 요.
ให้ทำอะไรวะ โอเค กด quest นี่ มันบอกให้ไปทำ ไปฆ่าพาราพาราสติกบีใช่ไหมโอเค ใกล้ๆแล้วมั้ง อ่ะ กด Navigator ไปฮะ ชิดชิดชิด อยู่นอกเมืองใกล้ๆนี่แหละครับผมว่า อ้าว นี่เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ พาราพาราสติกบีโอเค ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย ง่ายมากง่ายดายมาก quest กระเป๋านี้ โอเค ไปส่ง quest นะ
어떤 회복제가 필요하 신가요?
โอเค complete กดปุ่ม complete ข้างล่าง
플 로렌스 언 니에게는 늘 선 물이 없 죠.
แล้วก็จะได้ ไอตัวเพิ่มเป้มานะครับช่องเป้อันนี้ฮะ
저를 벗겨 볼까요?
กระเป๋าเนี่ยครับ ที่มีรูปสอสีฟ้า พอใช้ก็จะเพิ่มช่องขึ้นมา